เสียงกลองศึกแห่งละแวก เรื่องเล่าจากยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กลางปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เสียงกลองศึกดังก้องทั่วทุ่งหญ้าแห่งชายแดนไทยกัมพูชา พระยาละแวก เจ้าเมืองละแวกผู้ทะเยอทะยาน ส่งกองทัพใหญ่หมายตีเมืองไทยให้แตกพ่ายอีกครั้ง หลังจากเคยพ่ายแพ้ในศึกยุทธหัตถีมาแล้ว แต่ครั้งนี้เขาไม่มาเพียงเพื่อชัยชนะ เขามาเพื่อล้างแค้น จุดเริ่มต้นแห่งความแค้น พระยาละแวกเคยเป็นผู้มีอำนาจเหนือกรุงศรีอยุธยา ในช่วงที่ไทยยังอ่อนแอกว่าเขมร แต่เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพณเมืองแกรง และทรงชนะศึกยุทธหัตถี พระยาละแวกก็กลายเป็นผู้พ่ายแพ้ที่ถูกลืม เขาเก็บความแค้นไว้ในใจ และเริ่มรวบรวมไพร่พลจากเมืองละแวก เมืองพนมเปญและเมืองจำปา จนได้กองทัพนับหมื่น พร้อมอาวุธใหม่จากพ่อค้าชาวโปรตุเกส การกลับมาของช้างศึก สมเด็จพระนเรศวรทรงทราบข่าวการเคลื่อนทัพของพระยาละแวกจากสายลับที่ปลอมตัวเป็นพ่อค้าเกลือ ทรงสั่งเตรียมกองทัพทันที โดยมีพระเอกาทศรถเป็นแม่ทัพร่วม พระองค์ทรงเลือกใช้ช้างศึกคู่ใจที่เคยร่วมศึกยุทธหัตถีอีกครั้ง พร้อมกับกลยุทธ์ใหม่ คือการล่อให้พระยาละแวกเข้ามาในพื้นที่ที่ไทยเตรียมกับดักไว้ ศึกกลางป่าฝน กลางป่าฝนที่ชุ่มฉ่ำ เสียงฟ้าร้องกลบเสียงฝีเท้าทหาร พระยาละแวกนำทัพเข้ามาโดยไม่รู้ว่ากำลังถูกล้อม ทันใดนั้น เสียงแตรศึกของไทยก็ดังขึ้นพร้อมกับการโจมตีจากสามด้าน ทหารไทยใช้ธนูไฟยิงใส่ค่ายพักของเขมร ในขณะที่ช้างศึกพุ่งเข้าชนแนวหน้าอย่างดุดัน พระยาละแวกพยายามหนี แต่ถูกทหารไทยไล่ตามอย่างไม่ลดละ จนในที่สุดเขาถูกจับได้ที่ริมแม่น้ำโขง จุดจบของผู้แค้น พระยาละแวกถูกนำตัวกลับกรุงศรีอยุธยา และถูกประหารชีวิตตามพระราชโองการ เป็นการปิดฉากศึกแห่งความแค้นที่ยาวนานหลายปี แต่เรื่องเล่านี้ยังคงอยู่ในใจคนไทย ไม่ใช่เพียงเพราะชัยชนะ แต่เพราะเป็นบทพิสูจน์ว่าอิสรภาพต้องแลกมาด้วยเลือดและความกล้าหาญ
จบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ สาธุ